บทนำปืนสะสมของเล่นคนรวย ในตลาดสะสมอาวุธโบราณมีปืนบางกระบอกที่ราคาทะยานสูงจนหลายคนต้องอ้าปากค้าง จากหลักแสนสู่หลักล้านและบางกระบอกแพงยิ่งกว่ารถซูเปอร์คาร์ ทำไมเศรษฐีจำนวนมากถึงแห่กันเข้าประมูล อะไรทำให้ปืนเหล่านี้กลายเป็นของล้ำค่าที่คอนามีเงินยอมทุ่ม มูลค่าที่มาจากความหายาก ปืนสะสมส่วนใหญ่ไม่ได้แพงเพราะความแรงหรือเทคโนโลยี แต่เพราะจำนวนการผลิตต่ำถูกยกเลิกไปนานแล้ว หรือมีเพียงไม่กี่กระบอกในโลกความหายากนี่เองที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นทุกปี ยิ่งเวลาผ่านไปมูลค่ายิ่งพุ่งแบบไม่มีเพดาน ประวัติศาสตร์ที่ติดมากับตัวปืน ปืนบางกระบอกเคยอยู่ในมือบุคคลสำคัญของโลก เคยใช้ในสงครามใหญ่หรือเคยเป็นของนายพลชื่อดังคุณค่าทางประวัติศาสตร์แบบนี้ทำให้เศรษฐียอมควักกระเป๋า เพราะการครอบครองปืนเหล่านี้ไม่ต่างจากการถือครอง ชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่ไม่มีวันหาใหม่ได้อีกแล้ว ศิลปะฝีมือช่างที่ไม่สามารถสร้างซ้ำ ปืนโบราณจำนวนมากมีงานแกะสลักโลหะหายากหรือโครงสร้างที่ทำด้วยมือทั้งกระบอก ฝีมือแบบนี้แทบไม่มีช่างยุคใหม่ทำได้อีกแล้ว ความประณีตระดับศิลปะทำให้ปืนสะสมบางกระบอกถูกยกระดับเป็นงานหัตถกรรมที่หาค่าไม่ได้ มูลค่าการลงทุนที่โตแบบไม่หยุด เศรษฐีหลายคนไม่ได้ซื้อปืนสะสมเพราะความชอบเท่านั้น แต่เพราะมันคือสินทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าทองคำมูลค่าไม่ตกง่ายไม่มีภาษีซ่อนซับซ้อน และในบางกรณีเพิ่มขึ้นทุกปีจนสร้างผลกำไรสูงกว่าการลงทุนทั่วไป การถือปืนแรจึงกลายเป็นการเก็บเงินในรูปแบบที่มีสไตล์ ความภาคภูมิใจและสถานะทางสังคม ในวงการสะสมการมีปืนหายากถือเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ ประสบการณ์และฐานะปืนบางกระบอกถูกใช้เป็นของโชว์ล้ำค่าในคฤหาสน์หรือห้องทำงาน เพื่อบอกถึงตัวตนของเจ้าของและกลายเป็นจุดพูดคุยในงานสังคมอย่างยอดเยี่ยม บทสรุปไม่ใช่อาวุธแต่เป็นสมบัติ ปืนสะสมที่แพงที่สุดในตลาดไม่ได้มีค่าเพียงเพราะกระสุนหรือโครงสร้าง แต่เพราะมันคือส่วนผสมของประวัติศาสตร์ ศิลปะความหายากและมูลค่าการลงทุนร่วมกันนี่คือเหตุผลที่เศรษฐีทั่วโลกถึงแย่งกันซื้อ เพราะสำหรับพวกเขาปืนเหล่านี้ไม่ใช่อาวุธแต่คือสมบัติที่ไม่มีวันหาแทนได้